อ๋อ ไม่ใช่ร้านตัวสีดำๆแต่อย่างใดเย้เรามาร้านเจ๊อึ่งร้านแล้วนะคะ
อุ้ยนี่ไงแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เยอะ แต่คนเยอะมาก
มันคือตรงไหนนะ มันคือตรง เอ็ม อาร์ ที จตุจักร ทางออกไหนสักทางออก แต่อยู่ใกล้ร้านคาร์มาร์เก็ต Secret World
ห้าบาท นี่นะคะ
เมนูผัด เมนูเส้นหมี่
นี่เป็นยำ
เขาเคยอยู่บางลำพูมาก่อน อยากกินพวกยำๆอ่ะแม่
เนี่ยค่ะ
เออ
ยำส้มตำยำหมูกรอบไหม ยำอะไร
เออน่ากิน น่ากิน
ยำหมู
ยำสองหอยไหม
เออเอาไป
แกกินหอยกันได้ใช่
กินได้หอยละวะ มีลาบ มีหมี่กระเฉด
เขามีเมนูแนะนำมา นี่ก็คือทั้งหมดที่แนะนำเหรอ ทั้งหมดเลย
ไหนวะเมนูนั้นไม่อ่ะไม่มีอ่ะ แนะนำทุกเมนู อันนี้ก็คือเป็นกับข้าวนะคะ
อืม หมูมะนาวว้าว
ข้าวกับข้าว หาปลาเค็ม
ปลาเค็ม
นี่ไงนี่ไงรูปอ่ะ ยำผักกระเฉด
อืม
ยำวุ้นเส้น ยำทะเล ลาบ ยำหมูย่าง จ้า
ก็ดูแบบราคาปกติเนาะ แบบร้อยหนึ่ง
ใช่
นะคะ ยำเจ๊อึ่งเจ้าเก่า
ไม่เกี๊ยวกรอบ
เขาจะมีพื้นที่นั่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น อยู่โครงการสอง ซอยสามสิบแปดทับหนึ่งนะคะ พอมาถึงแล้วดูเมนูจดได้เลย แล้วก็รอคิว ฮัลโหลค่ะ
ก่อนกินข้าวเราต้องทาลิปนะคะ
ต้องการคุมคุณภาพปะ
ไม่หรอกต้นทุน
ไม่ ถ้าเกิดเจ๊ฝ่ายไม่เป็นคนผัดอ่ะ เขาจะขายได้ปะ
เอชั่นหรือ regional แบบที่เขามา
มันไม่สำคัญหรอ
กูสำคัญไงเพราะกูจะได้เอามาเล่นกับกับเขาว่าทำไงให้เขาอยู่เข้าใจไหม
อืมอืม
กูแบบเขาบอกว่าแบบ กูเลยไปบอกนายนายก็เลยว่าตอนมันถามมันก็กูรู้แล้วว่ามันเอาตัวเนี้ยอืม
ยำหอยนางรม เออ เลย
หมูกระแดด
น่ากินจังเลยครับ <laughs> เอาหมวกปิดหน้ากุ้งน้ำข้นนะคะ และ
หมูหวาน
หมูหวานเจ๊อึ่งในนั้นตำนำในในน้ำในน้ำตำ
ในตำนาน
ตำนาน
อ่า ชิมหมูหวานค่ะ
ชิมให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว ชิมเลยชิมเลย แม่ชูกุ้งให้ดูหน่อยดิ กุ้งตัวใหญ่ขนาดไหน กุ้งก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ก็ขนาดกลางๆนะ
ขนาดกลาง
แต่ได้หลายตัวอยู่
ๆ ว้าว น่าชิมมากค่ะ กินแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ จตุจักรโซนมือสองนะคะ นั่นแหละ โซนมือสองในตำนาน
ทางโน้นเหรอ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
เข้าไปดูเลย
เปื้อนก็ซักแม่
เออเดี๋ยวนี้กูก็ชอบแบบ คือสีขาวประเดี๋ยวมันคือสี เดี๋ยวมึงถอยไปเรื่อยเดี๋ยวร้อนกัน ไปหลอกเราก็ได้ป้ายอันนั้นมันก็เขียนร้อยหนึ่ง แล้วมันก็บอกในกระสอบสองร้อย ร้องไห้แล้วหนึ่ง
นี่มันทรงเกาหลีนี่นะ
ไปไหนก็ไป
เขาเขาดูขายหินเยอะอยู่นะ พวกหินหินอะหินสีอะ
เออ
เอาหมวกแม่หมวกหมวกหมวก
บอกเธอเมื่อไหร่เธอจะได้ฉันน่ะไม่พูดอ่ะฉันได้ก่อนเพื่อนละ
นั่นดิ อยู่ไหนอะ
คือคนที่ไม่มีความต้องการไปจ้ะ
จริง พี่พี่ค่ะวันนี้นะคะน้องนิตาและพี่นิต้านะคะ โอ้โหเอ้ยนี่น่ารักกระจก
อื ม
made to hand
อะไรกระป๋องไมโล
เฮ้ยรองเท้าอ่ะ เฮ้ยน่ารัก ดูจือมาก
เออดูเป็นคนสะอาดสะอ้าน
ฉันอยากได้ล็อฟเฟอร์อ่ะ
แต่ว่านั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ไม่น่าจะรอดมือเราไปมากกว่า
ในสองสัปดาห์ก็น่าจะ มีร่องรอย
<laughs> แม่เราทุกครั้งอ่ะคือแบบฉันก็จะโยนให้แม่ซักให้เว้ย <laughs> แม่หนูซักไม่ได้ละ เกินเกินความสามารถอันนี้น่ารัก
อืม
นี่ร้านนี้ไม่ใช่ดังเหรอ ที่เขาแบบปักเยอะๆๆๆอะ
เสื้อแบบเสื้อที่แกของนี่สวยสวย อ๋อฉันว่าโซนนี้มันเป็นโซนร้านค้าเพื่อนแต่ว่ามีอะไร
มีแบรนด์หนึ่งใช่ไหม
มีแบบแบรนด์ของตัวเอง คือจะบอก
อุ้ยผ้าแบบนี้น่ารักนะ
เธอจะใส่ไปไหน
ใส่ชิวๆไปเที่ยว ไม่ได้ไป ไม่มีเวลาไปเที่ยว ซื้อเผื่อไว้เผื่อไว้ เออใช่ อ๋อ น้องสล็อตที่บอกว่า just do it tomorrow มาริลินมอนโรปะ ได้ feel นั้น
ผ้านิ่ม
น่าจะเขาน่าจะวาดเองแน่ๆเลย เนี่ย ตัวอย่าง นี่มีแบบอยากกินหมูกระทะด้วยนะ นี่แกซื้อตัวนี้ไปให้ผู้ชายที่แกชอบ อยากกินหมูกระทะกับเธอ
ยัง
มันก็ดีอุ้ยฉันอยากได้กระเป๋า ทำไมฉันที่ดังๆนะคะ คนเยอะมาก หอมมาก แต่แพงจัง จิวเวลรี่ ยลาดิ หอมมากเลยค่ะ
มืออันนี้ถั่วแดง
อ่า
ที่จิ้มไม้อะ
น่าจะใช่
ใส่เลย
กินเลย
เดี๋ยวนะแล้วของฉันคือไส้ไส้คัสตาร์ด
รีวิวด้วยนะครับ
ต้องอันนี้แน่เลยอ่ะ
ถั่วแดงถั่วแดงหรือนูเทลล่าถั่วแดง
ถั่วแดงว่ะ ถั่วแดงถั่วแดงอ่ะของฉันต้องอันนี้แน่เลย
หอมปะแต่มันหอมมากเลยอ่ะ
อ่ะถือ
โอเคครับ
หอมตั้งแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ของฉันมันไม่ร้อนเลยวะ
เหมือนบางอันมันก็นานแล้วอ่ะ
อันนี้ร้อนอยู่
เออ อันเนี้ยเพิ่งใหม่อมจากเตา
ใครถูกป่ะมันอันนี้ขายขายนี้เปล่าวะ
กินด้วย อืม ป้อนหน่อยสิ อันไหน อันไหนก็ได้ อ่ะ
แต่ชิ้นละสิบบาท ถึงกันนะในฐานะ economist คิดว่า
อืม คิดว่า อืม เงยหัว
กินไหม ถั่วอย่างอร่อยอยู่ไหนคะ
จังเลย <laughs> ลมพัดค่ะ
ขอบคุณเท่าไหร่
วันนี้เราจะมารีวิวขนมเปี๊ยะแม่ไก่สีกันนะคะ นี่เป็นขนมที่มีหลายไส้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูค่ะ
ขนมเปี๊ยะแม่ไก่ศีนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ไส้ด้วยกัน อร่อยมากเลย ไส้แรกเนี่ยก็คือไส้ถั่วงาดำนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของงาดำ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยเนาะ เพราะว่างาดำเนี่ยก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย ไส้ที่สองเนี่ยก็จะเป็นไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะมี texture ของมะพร้าวอ่อนด้วย แล้วก็กลิ่นหอมมาก จะเป็นมะพร้าวอ่อนแท้ๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบมะพร้าวเนาะ แล้วก็ไส้ที่สามนะคะ ก็คือไส้ถั่วไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มเนี่ยก็จะให้มาในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็อันนี้นะคะ ผ่าให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง ก็จะเห็นว่าตัวขนมเปี๊ยะเนี่ยแป้งจะบาง แต่ว่าไส้เนี่ยจะทะลักออกมาเลย อร่อยมากๆ ไม่ได้หวานมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากทานขนมหวาน แต่ก็ยังรักสุขภาพอยู่นะคะ ในหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะมีสี่ลูกค่ะ ก็จะเลือกเป็นคละไส้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นไส้เดียวก็ได้นะคะ ติดต่อได้ที่ไลน์แม่ไก่ศีเลยค่ะ ไปกินกันนะคะ บ๊ายบาย